นิ่งไว้นะครับ นิ่งๆไว้นะครับ กูเนี่ยนิ่งๆไว้นะครับ อย่าพูดเยอะนะครับ ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ ลิงกระรอก เลี้ยงนกยามเช้านะครับ ข้าวโพด สีชมพูจังเลยนะครับวันนี้ เพื่อนๆเห็นด้วยเหมือนกันไหมครับว่าข้าวโพดมันสีชมพูมากเลยวันนี้ ก็นิ่งๆไว้นะครับ อย่าพูดเยอะนะครับ บอกตัวเอง ทำอะไรกันอยู่ครับ เข้าใจครับ ทุกคนก็น่ารักเหมือนกันครับ อ่ะลูก ทีหลังลูกช่วยเอาไปทั้งพวงเลยนะ นิ่งๆไว้ครับ นิ่งๆไว้ นี่คือคำสอนจาก ไม่ต้องไปถึงคัมภีร์แต่เป็นคำสอนจาก คอมเมนต์ จากหลายๆที่ เขาบอกให้พ่อเนี่ย นิ่งๆไว้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น และ ทุกคนจะไม่ตลกจะทำให้เราดูดี นิ่งๆไว้นะครับ ขอโทษนะครับ ที่ ข้าวโพด มันอาจจะสีชมพูเกินไป นี่ครับลูก Sir son Hi ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีทุกคนมีความสุขนะครับ
นั่นมันมีนาคอลลาเจนของเจ นั่นมันมีนาคอลลาเจนของเจ
ครับ ไม่กินข้าวที่ทำให้
อ่ะโหนค่ะ
โอเคครับ
แข็งแรงมาก
เจลอยได้